ครับมาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ 13 มกราคมนะครับ เมื่อวานฮานอย VIP เป็นฮานอยเดียวที่เด่นไม่มานะครับ เมื่อวานออก 3 3 2 7 3 สรุปแล้ว 0 แต้ม 3 รอบติดครับ 0 แต้ม 3 รอบติด ก็เอาไปได้นะครับไม่มา 0 นาที วันนี้เด่นสุดที่จับได้คือ 1 ครับเด่นสุด 1 รอง 0 ครับ 0 นี่ยังน่าจะมาครับ แต่ผมชอบ 1 มากกว่า 0 นิดนึงครับ นะครับท่านใดชอบเลขที่ผมวางตามนะครับ ถ้าไม่ชอบผ่านแล้วกันครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ฮานอย VIP วันนี้เด่นสุด 1 ครับ จอครับผม 21 31 61ในสุด1รอง0นะครับชอบ1เล่น1ชอบ0เล่น0นะครับ10 20 30ครับมา0เข้าไปครับผม3ตัวนะครับ021 031 061 010 011 020 022 030 033นะครับสำหรับฮานอย VIP 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นผลกันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ